สวัสดีค่ะ เรามาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับสู่กิจกรรม Project Approach นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมของน้องๆอนุบาลค่ะ และวันนี้ก็เป็นคิวการแสดงของน้องอนุบาลสองทับหกและสองทับเจ็ดค่ะ วันนี้นะคะเรามีตัวแทนของแต่ละห้องขึ้นมา introduce myself นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับคนแรกซึ่งเป็นตัวแทนของน้องๆอนุบาลสองทับหกค่ะ นี่หล่อไหมคะ สวัสดีครับก่อนโอ้โหมิอุ๋ยนึกว่าหนุ่มเกาหลีที่ไหนทำไมหนุ่มหล่อขนาดนี้ ชื่ออะไรคะ
น้องแซมครับ
ขอดังๆเลยนะชื่ออะไรคะ
น้องแซมครับ
น้องแซมนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กชายปัทวีอเนกกมลหรือว่าน้องแซมจะมา introduce myself ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ เริ่มเลยดีไหมครับ
ดีครับ
ดีครับ เริ่มเลยค่ะ
Hello, my name is Pathavi. My nickname is Sam. I was born on first July, which make me five years old. I am studying at K two slash six at Kapak Siksa School. Our school philosophy is good education, good discipline, the continuation of our culture, utilizing advanced technology. I love my school very much. I love my teacher and classmates who are all very nice and friendly. My hobby is play game. My favorite sport is football. My favorite food is noodle. My favorite color is green. My personal motto is worry less, smile more. Thank you very much.
โอ้โหเก่งมากเลยโอ้โหคุณครูด้านหลังต้องปรบมือให้เสียงดังเลยนะคะ เก่งมากแสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจไม่มีแผ่วเลยจริงๆนะคะสำหรับน้องแซมของเรา มีอีกหนึ่งสาวค่ะ มีหนึ่งสาวสวยมาในชุดสีแดงโอ้โหสวัสดีค่ะก่อน มายืนใกล้ๆมิสอุ๋ยหน่อย ขอเทียบรัศมีหน่อย มิสอุ๋ยสู้ไม่ได้อยู่ดีนะคะสวยจริงๆเลยชื่อน้องอะไรคะ
อาทิตย์ค่ะ
ดังๆน้องอาทิตย์ค่ะ
น้องอาทิตย์ค่ะ
ชื่อน้องอาทิตย์นะคะ เด็กหญิงมัลลิกาไล่มนทินใช่ไหมคะ วันนี้น้องอาทิตย์จะมา introduce myself ขอเสียงดังๆหน่อยนะได้ไหมคะ เอาเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
Hello, my name is Malika Laimontin. My nickname is Atit. I was born on sixteenth August two thousand eighteen, which makes me five years old. I am studying at K two slash six at Computer School. Our school philosophy Is good education, good discipline, the continuation of Thai culture, utilizing advanced technology. I love my school very much. I love my teacher and classmates who are all very nice and friendly. My hobby is doctor. My family food is fried chicken. My favorite color is green. Thank you very much.
โอ้โห เก่งจริงๆเลยค่ะน้องอาทิตย์ของเรานะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่นี่เก่งมากนะคะ แต่ในเรื่องทักษะการใช้ไมโครโฟนนะคะ ต้องขอไว้นิดนึงน้องๆอาจจะยังไม่เคยคุ้นชินนะคะ เวลาซ้อมนะคะ ก็คิดว่าดังแล้ว แต่วันนี้เราเปิดของจริงให้น้องลองซ้อมนะคะ ลองพูดแล้ว เสียงอาจจะเบาไปหน่อยต้องขออภัยท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ บอกเลยว่าการที่มายืนอยู่ตรงนี้หน้ากล้องนั้นตื่นเต้นค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แต่เด็กๆก็สามารถทำออกมาได้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ การแสดงของน้องอนุบาลสองทับหกกันนะคะ ซึ่งวันนี้น้องจะมาเล่านิทานในเรื่องนกขมิ้นกับแม่ไก่ แต่ก่อนที่จะไปชมการแสดงเราไปชม วี ที อาร์ กันค่ะ ว่าเด็กๆห้องนี้เขาช่วยกันทำอะไรนะคะ กว่าจะมาเป็นนิทานเรื่องนี้เบื้องหลังเขาช่วยกันทำอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
อนุบาลสองทับหกวันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์แอปโพสเรื่องนกขมิ้นกับแม่ไก่ นิทานเรื่องนี้เกิดจากการเรียนรู้วิชาเตรียมความพร้อมเรื่องสัตว์และพวกเรายังชื่นชอบการฟังนิทานจึงช่วยกันเสนอความคิดในห้องเรียนนำเสนอตัวละครในนิทานจนเกิดเป็นนิทานเรื่องนกขมิ้นกับแม่ไก่ในครั้งนี้ มาดูขั้นตอนในการทำนิทานของพวกเรากันครับ การระบายสีภาพ พวกเราช่วยกันระบายสีด้วยความตั้งใจมากๆเลยนะคะ
แสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายปราศัยพบกันทักทายปราศัย
ทุกคนฉีกปากกระดาษ
สาย
ตกแต่งนิทานให้สวยงามครับ
ขาส่ายหัวแล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขยำกระดาษ ทุกคนช่วยกันขยำกระดาษ เพื่อติดตกแต่งรูปไก่ทั้งสามตัว ให้สวยงามครับ
แสนสุขสันต์เบิกบาน
การปั๊มสีภาพ
ทักทายปราศัยพบกันทักทายปราศัย
เพื่อนๆช่วยกันปั๊มสีภาพอยู่ครับ
ชูแขนสลัดขาส่ายหัวแล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสอง สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็มา
สิ่งที่ได้จากการทำนิทานครั้งนี้คือ เกิดความรักความสามัคคีกัน รู้จักทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม มีน้ำใจและรู้จักแบ่งปันกัน
ไก่ต้องร้องกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 ไก่ตีปีกสองเท้าเดินไปแม่ไก่ตกใจร้องคาตาคาตา ร้องคาตาคาตา ตอนเช้าพ่อไก่ก็ปลุกให้ฉันลุกมาคุ้นอาหารเดินไป ยามเช้าเรามาเจอกันแสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ
ก่อนจะไปชมการแสดงนิทานของพวกเรา อย่าลืมส่งกำลังใจ มาให้พวกเรา อนุบาลสองทับหกกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมการแสดงนิทานของพวกเรากันเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนกิจกาญจนกิติกุลเป็นตัวแทนนักเรียนระดับชั้นอนุบาลเคสาทั้งหก วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์แอปโพสนิทานเรื่องลูกนกขมิ้นกับแม่ไก่ ซึ่งมีสมาชิกในการเล่านิทานและการแสดงดังต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพีรวิทย์วชิรพันธ์เป็นผู้เล่านิทานครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสิริพลาวดีครับเป็นผู้เล่านิทานครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุธนาประภพเป็นผู้เล่านิทานครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชินกิจจากกายปรมาเป็นผู้เล่านิทานครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพรเพชรบริสุทธิ์ค่ะชื่อเล่นชื่อนกปิ่นค่ะแสดงเป็นนกขมิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเชลียนฟางทอง ชื่อจริงชื่อน้องคณาค่ะ แสดงเป็นหมีค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อมาวินสุขจักรผมแสดงเป็นสิงโตครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธิวสุแสดงเป็นเสือครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงถิรินสมหวังค่ะ หนูแสดงเป็นแม่ไก่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อโจฮาชิวิค่ะหนูแสดงเป็นลูกไก่ตัวที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชาดาบาสอบพรสุรริแสดงเป็นลูกไก่ตัวที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาชิริยาค่ะ แสดงเป็นลูกไก่ตัวที่สามค่ะ ให้ทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังนิทานของพวกเรากันได้เลยค่ะ ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีลูกนกขมิ้นตัวหนึ่ง อาศัยอยู่กลางป่าเพียงลำพัง ลูกนกขมิ้นไม่มีเพื่อนเล่น ไม่มีเพื่อนคุย หลายวันผ่านไป ลูกนกขมิ้นเริ่มรู้สึกเหงา และอยากมีเพื่อน จึงเดินออกจากป่าเพื่อเดินทางออกไปตามหาเพื่อนเล่น ลูกนกขมิ้นออกเดินทางมาเรื่อยๆ จนได้พบกับลูกหมี จึงเอ่ยคำทักทายกับลูกหมี สวัสดีจ้าลูกหมีเพื่อนรัก พี่เจ้าขมิ้นเจ้าถือเรียงเลยค่ะเพื่อนเพื่อนรักข้าไม่เคยเป็นเพื่อนกับเจ้า ข้าขอโทษข้าอยากเป็นเพื่อนกับเจ้าแค่นั้นเอง แต่ข้าไม่อยากเป็นเพื่อนกับเจ้าหรอก ไปไปพ้นหน้าข้าเลยนะ ได้ยินดังนั้น ลูกนกขมิ้นก็เดินจากไปด้วยความเสียใจ ลูกนกขมิ้นออกเดินทางมาเรื่อยๆ จนมาถึงกลางป่าใหญ่ และได้พบกับสิงโตและเสือกำลังเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน สวัสดีจ้าเจ้าสิงโตและเจ้าเสือเพื่อนรัก เจ้าเรียกใครว่าเพื่อนรักเหรอเจ้านกขมิ้น นั่นสิ เจ้าเรียกใครว่าเพื่อนรัก เราสองคนไม่มีเพื่อนแบบเจ้าไม่ต้องมายุ่งกับพวกเรา ข้าขอเป็นเพื่อนกับเจ้าสองคนได้ไหม ข้าไม่มีเพื่อนเลย ไม่ได้หรอก พวกเราไม่อยากเป็นเพื่อนกับเจ้าหรอก เจ้าหน้าตาน่าเกลียดต่างจากพวกเรา ใช่ใช่ใช่ พวกเราไม่ยอมรับเจ้าเป็นเพื่อนหรอก ไปเล่นเถอะโน่นไปให้พ้น จากนั้นลูกนกขมิ้นก็ออกเดินทางมาเรื่อยๆ จนมาพบกับกลุ่มของลูกไก่สามตัวกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ลูกนกขมิ้นเห็นดังนั้น จึงรีบวิ่งเข้าไปหาลูกไก่ทั้งสามตัว เพราะเห็นว่าลูกไก่มีลักษณะคล้ายๆกับตัวเองน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ สวัสดีจ้ะเจ้าลูกไก่เพื่อนรัก ข้าขอเล่นด้วยคนได้ไหม ไม่ได้หรอก เราไม่อยู่กับเจ้า เราเป็นเพื่อนเล่นได้ไม่ไง จริงด้วยเราไม่เคยรู้จักกับเจ้ามาก่อน จะมาเล่นด้วยกันได้ยังไง ข้าว่าไล่เจ้านกตัวนี้ไปดีกว่า อย่ามายุ่งกับพวกเราเลย พอพูดจบเหล่าลูกไก่ทั้งสามตัวก็หยิบก้อนหินขึ้นมาปาลูกนกขมิ้นเพื่อไล่ให้ไปไกลๆ ในขณะที่ลูกไก่ทั้งสามกำลังปาก้อนหินใส่ลูกนกขมิ้นอยู่นั้น แม่ไก่มาพบเข้าพอดีจึงห้ามลูกๆทั้งสามไม่ให้ทำร้ายลูกนกขมิ้น ลูกเจ้านี้นะลูกลูกผู้เจ้ารังแกคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะหากเป็นการทำที่ไม่ดีผู้เจ้าสงสารขอโทษเพื่อนอย่างนี้เลย พวกเราขอโทษนะที่ทำร้ายเจ้าแบบนี้ ดีแล้วจะเป็นเพื่อนกันรักกันไว้ดีแล้ว ลูกนกขมิ้นเดินเข้ามาใกล้แม่ไก่และลูกไก่ ที่เธอโดนลูกไก่รังแก เพราะว่าเธอไม่เหมือนเพื่อนแม่ไก่มองดูนกขมิ้นได้เห็นความแตกต่างทางรูปร่างแม่ไก่เรียนรู้ว่าลูกนกขมิ้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนตัวเอง แต่ก็สามารถที่จะให้ลูกนกขมิ้นเป็นเพื่อนกับลูกไก่ได้และไม่ควรดูถูกลูกไก่ยอมรับในตัวของนกขมิ้นและให้เข้าสู่กลุ่มของพวกมัน แม่ไก่ได้สอนถึงการยอมรับในสังคม จากนั้นลูกนกขมิ้นก็ได้เป็นเพื่อนกันกับลูกไก่ จากนั้นลูกนกขมิ้นจึงไม่เหงาอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรเคารพความแตกต่างของคนอื่น ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นและเห็นคุณค่าในคนอื่น ไม่ดูถูกคนอื่นให้เขารู้สึกแย่ ก่อนจบการเล่านิทานของพวกเรา อนุบาลเคสองทับหกมีการแสดงมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
เอาเลยค่ะ การแสดงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมการเต้นประกอบเพลง เห็นไหมคะคุณพ่อคุณแม่ นิทานที่น้องๆนำมาเล่า ส่วนใหญ่จะเป็นนิทานที่มีคติสอนใจ นอกจากเด็กๆนะคะ จะได้เล่านิทานนะคะ ยังได้คติแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย เป็นการสอดแทรกนะคะ ประสบการณ์ดีๆที่เด็กๆจะได้รับไปด้วยนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราให้เวลาน้องๆนะคะ เตรียมตัวบนเวทีค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ถ้าไม่มีธุระที่ไหนหรือว่าต้องไปต่างจังหวัดนะคะ พาน้องมาที่โรงเรียนทุกๆวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่คุณครูกำลังจะทบทวนเนื้อหาให้กับน้องๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะต้องสอบขึ้นเป็นพี่อนุบาลสามแล้ว ซึ่งอนุบาลสามของเรานะคะ เราไม่ได้เรียงตามอายุเหมือนกับตอนอยู่อนุบาลสองแล้วนะคะ เราจะเรียงชั้นเรียนตาม คะแนนที่สอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็มาโรงเรียนทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะดูแลเด็กๆให้นะคะ และตอนนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณครูจะเริ่มทยอยนะคะ ส่งหนังสือคืนไปนะคะ แต่เราจะไม่ได้ส่งให้ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องจะหนักเกินไปนะคะ คุณครูจะค่อยส่งคืนไปทีละน้อยๆนะคะ ส่วนเล่มไหนที่น้องเรียนจบแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เอาไว้ติวให้น้องที่บ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนเราค่ะ คุณครูเราจะใช้ PowerPoint นะคะ ในการติวให้กับเด็กๆ โรงเรียนของเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ นึกถึงสมัยเราตอนเด็กๆเนาะ ยังเรียนกับกระดานดำมีชอล์กที่เป็นฝุ่นเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะโรงเรียนของเรานะคะ เราได้พัฒนามาเป็นการสะท้อนหน้าจอด้วย iPad แล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ด้านบนเวทีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความสามารถของเด็กๆในการเต้นประกอบเพลง โดยเพลงที่น้องจะเต้นในวันนี้มีสองเพลงค่ะ เพลงแรกคือสวัสดียามเช้าและต่อด้วยแม่ไก่ร้องกระตากกระตาก เชิญชมได้เลยค่ะ
ยามเช้าเรามาเจอกันแสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัยออกกำลังกายสายเอวไปมา ครึ่งแขนสลัดขาสายหัวแล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย ยามเช้าเรามาเจอกันแสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายตาใส พบกันทักทายตาใสออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูขาสลัดขาสายหัวแล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า กบก็มากระตากระ
เดินไปเดินมารอบบ้านมากินอาหารกุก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  อะกุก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  ไก่ต้องร้องกุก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 ไก่ตีปีกสองเท้าเดินไปแม่ไก่ตกใจร้องกระตากระตากร้องกระตากระตาก คุยเขี่ยข้าวเปลือกกันใหญ่หวังจะเอามาให้ลูกน้อยแม่ไก่เดินตามต่อยต่อยพ่อไก่ก็คอยคุยดินคุยดิน อะคุยดินคุยดิน ไก่ต้องร้องกุ๊กกุก ไก่ ตีปีกสองเท้าเดินไปแม่ไก่ตกใจร้องกระตากระตากร้องกระตากระตาก ตอนเช้าพ่อไก่ก็ปลุกให้ฉันลุกมาคุ้นอาหารเดินไปเดินมารอบบ้านมากินอาหารกุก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  อะกุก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 